สาธุ ขออาราธนาเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณี ผีบ้านผีเรือนทั้งหลาย สิ่งที่จะสวดต่อไปนี้ จะเป็นบทสวดที่ได้มาจากสังยายชวดให้แม่มา แล้วก็ส่งต่อถึงลูกหลาน เพื่อมาแผ่เป็นวิทยาทาน ท่านผู้ฟังผู้รับชมทั้งหลายจะได้นำไปใช้เวลาฉุกเฉิน ขอสวดเป็นวิทยาทาน ให้คนได้นำไปใช้กันนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. มะกะมะขัง อุปกาสิงโต หัวใจโก ชื่อว่าราชสิงโห คาถาหะ นะมะปะทะ นะมะอะอุ นะโมนะมัด กำจัดออกไป อย่าเข้ามาใกล้ศาลามงคล ออกไปให้พ้นวินาศสันติ ถอยหน้าถอยหลัง เอาหนังหุ้มตัว พระเจ้าอยู่หัว นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ นะมะอะอุ อันนี้ก็จบไปหนึ่งบทนะคะ และอีกบทเป็นคาถาหลวงพ่อปลื้มค่ะ ใครสนใจก็นำไปใช้ได้นะคะ ใครกลัวผีท่องสวดมนต์นี้เป็นคำสั้นๆที่จำง่าย เมื่อกี้ก็เป็นอีกบทหนึ่ง บทนี้ก็คือ ตั้งนะโมสามจบค่ะ ฟังนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. พระสัมสังวิสะเทพะ สาธุค่ะ นำมาใช้กันได้นะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังในไลฟ์ทุกคลิปค่ะ แล้วก็มีคาถาหลวงพ่อกวยนะคะ ทั้งเมตตาแล้วก็นะโมตาบอด เชิญรับฟังบทสวดกันนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Na sivaṃ brahmā ma a u. แล้วก็มีอีกบทนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Na tanto namo tanti, tanti tanto namo tantan, สาธุ ใครได้ยินได้ฟังก็ขอให้นำไปใช้ได้ทุกคนนะคะ เป็นคาถาหลวงพ่อกวยค่ะ คาดแคล้วปลอดภัยค่ะ สาธุค่ะ ขอจบไลฟ์